คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบ เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ติดการพนันนะจ๊ะ รู้มือนะวัยรุ่น พร้อมแล้วก็ไป
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ อยู่กับ Cat Lucky คนดีคนเดิมกับเกมสล็อตโรมาของค่าย Joker Gaming นั่นเองครับท่านผู้ดู แก้มือรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้รอบที่1 ล้าน <laughs> โอเคครับนำทุนเข้ามา 1,000 แล้ว bet 30เลย ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับรวบตึง เฮ้ย เงียบไปเปล่า <laughs> มันรวบเราหรือเปล่าวะ เฮ้ย รอบนี้เสียไม่ได้ บอกเลย จะเสียหน้าเสียชื่อไม่ได้ว่ะจากประสบการณ์80 ปี 70 ย่านน้ำของผม มันไม่เล็ดลอดการจับกุมของเราไปได้หรอกครับ เนี่ย แล้วตรงนี้จะเป็นแจกัน ฮึ่ม ล้อหลอก มันล้อหลอกเราครับ อย่าไปเชื่อมันนะคนดู โลมามันไว้ใจไม่ได้ครับ พาบิ๊กวินมาสัก2 ครั้งในคลิปนี้นี่คุ้มแล้วนะ สิงโตต้องลงแล้วสวยดีนั่นแหละเพื่อนเลิฟ <laughs> หวานเจี๊ยบดี Comeback is real อ่ะ เติบโต ผมกลับมาแล้วทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่ เนี่ย โล่ต้องลงแล้วไหม คุณผู้ดู มันล้อหลอกเรา จะเสียหน้าไม่ได้มาทวงบัลลังก์แบบนี้ มันเกินไปว่ะมันหยามหน้าเรา ขออนุญาตขึ้นไปถึง900ก่อนแล้วกัน ค่อยขยับเบ็ด เป็น45นะครับ ต้องเติบโตนะ นี่ เจ็บไม่จำ ถ้าสันติไม่ใช่ทางออกก็คงต้องขยับหน่อยแล้ววะคนดู เพื่อการเติบโตครับ ต้องเติบโตและอยู่รอด มาดิก็มาดิ ไหลไหล ไหลไหล โอ้ สิ้นหวังสุดๆ ใช่คงจะไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วนี่ เก็บหอมรอมริบมาค่อยๆเป็นค่อยๆไป อุ้ย สงสัยจะค่อยๆไม่ได้แล้ววะ มันหยามหน้าเรา ไม่ใช่แล้ว หรือว่าเราจะโดนวะ ไม่หรอกมั้งคิดในแง่บวกเขาไว้ ยังไหวอยู่โอ้โหแล้วสิงโตไปโผล่นู่น แล้วจะเข้ายังไงครับเนี่ย free spin โอ้โหยิ่งคาดหวัง big win ไว้อยู่ เสียชื่อเนี่ย โลก็ไม่ลง big win มันจะชอบมาทีเผลอเว้ยท่านผู้ชม ต้องเผลอๆมือๆไว้ก่อน โอ้โหเงียบกริบ เงียบกริบเลย มันใช่เหรอวะ พูดไม่ออกเลยครับ <laughs> ช็อตนี้ เหลือแต่ชื่อจริงๆว่ะเรา บุญมีแต่กำบังครับ บังสมิธเลย ท้อว่ะ <laughs> คุณดูมันดี มันยื้อ เราแบบนี้คิดอะไรหรือเปล่า ตัวแพงนี้ไม่ได้คาดหวังเลยนะว่ามันจะเข้าเนี่ย จะเสมอตัวเกินไปหรือเปล่าวะ big win อยู่ไหน big win ขอถามหาหน่อยละกัน โอ้โห โอ้โหโบนัส ลงมาขัดดีเกิน เกินไปว่ะ ทรงนี้ ต้องไปหาหมอนวดแล้วครับ นี่ไงต้องไปนวดทันที นวดเขาที่หน้าให้ โลมา องค์ลงแล้วนะเนี่ย ของพี่กำลังขึ้นเลยว่ะ มาสิ มาดิ <coughs> เสียงหลงเลย <coughs> โอ้โหเสียงหลงขออภัยครับ <laughs> โอ้โห เหลือจะเชื่อ ทำเราขนาดนี้เหรอ damage นอกจอ <laughs> โดนทีเสียงหลงเลย เอาอะไรไง โบมันนัดลงมาขัดอีกแล้ว มับเข้าให้ทีเผลอปะล่ะ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่าวะ จะแบบจะฟื้นเข้า free spin หน่อยก็ไม่มีนะครับจะ8 นาที8 นาทีเข้าแล้วด้วย free spin อยู่ไหน big win ก็ไม่เห็นโอ้ เกินไปโรม่า ไว้หน้ากันหน่อยดิ นี่ไง เกือบหลับแต่กลับมาได้ แป๊บเบ็ด75เลยทั้งนั้นนะเติบโตอย่างต่อเนื่อง ฟื้นว่ะ เราจะแก้แค้นมันสำเร็จหรือเปล่าท่านผู้ชมลุ้นกัน ให้กำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับผมการกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ คนละเล็กคนละน้อยลงแรง คนละแรง แค่นี้ผมก็ happy แล้วนะครับ โอ้โห โบนัส เหลือจะเชื่อเลยวะ ต่อเนื่องครับ ไหวชิว อ๋อยังได้องุ่นต่อด้วย ต้องรอดเท่านั้น เราไม่มีทางอื่นมาแล้ว ไม่มีทางหนีสำรองไว้ด้วย เหลือจะเชื่อเลยวะ โอ้โหโบนัส เพื่อน เกินไปหรือเปล่าวะ โอ้โหมันก็เวอร์เกิน ไปถ้างั้นไป60ไป เทอร์โบเลย เทอร์โบเลย โอ้โห เสียวเลย เสียวแสบ เกือบแล้ว โอ้ จบเจ้าไม่เหลาหรือครับ คุณผู้ดู โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหวกับมันจริงโรม่า โอ้เกินไป มันเกินไปจริงๆทรงเหมือนจะมาดีนะแต่ไม่ครับโอ้ฉุดกระชากลากดึงกันมาจน11นาทีกว่า โอ้ยอมว่ะ แต่ว่ามันจริงครับ เฉียดไปเฉียดมาจริงๆนะ EP นี้ ถือว่าคุ้มค่าสะใจครับโอเค รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน